ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ก่อนก่อนจะไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JNo เจ็ดสามเจ็ด ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นแอปพลิเคชันนี้ลิงก์ download อยู่ใต้คลิปนะครับ ในแอปพลิเคชันหาเงินเข้า True Money Wallet นี้นะครับ เป็นแอปหารายได้เสริมส่วนหนึ่งนะครับ ที่ให้เรามียอดเพิ่มขึ้นจากเงินหลักนะครับ เข้ามาในตัวแอปมันก็จะมีให้ให้กดไอ้พวกนี้ครับ อ่า นี่ครับ รับรางวัลกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่แล้วมันจะให้ใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ทำการใส่เบอร์เข้าไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ กดถอนเงิน โอเคครับ ถอนเงินสำเร็จกรุณารอชำระ อ่า แล้วเราก็มาทำตามที่มันบอกตรงกดสปินข้างล่างซ้ายเนี่ย ข้างล่างขวาเนี่ยครับ โอเค อะไรไม่รู้ครับ กดไปก่อน แล้วมันก็จะมีให้หมุนเนี่ย หมุน โอเคครับ ผมได้รับจำนวนเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ กดรับรางวัล แล้วก็ถอนเข้า True Money Wallet ครับ อ่า มันดูเหมือนจะได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเราทำหลายๆแอปนี่ รวมๆกันแล้วก็ซื้อมาม่าได้หนึ่งห่อเลยนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วรอทูสองนี้ผมจะยังไม่ดูนะครับ อันนี้รับรางวัลหมุนต่อนะครับ โอเค super win นะ เราก็กดหมุนอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้มันขึ้นให้เราดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนดูโฆษณาจบนะครับ ก็จากที่เราได้ดูโฆษณาเสร็จเมื่อกี้นะครับ ผมได้เพชรจำนวนเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เพชรนะครับ รับรางวัลนี่ โอ้ ภารกิจของขวัญมือใหม่ ภารกิจนี้เป็นภารกิจหกร้อยบาทนะครับ ถอนเงินได้สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับมือใหม่ ใครสนใจก็ลองทำดูดูได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปถอนเงินเข้าแอปบัญชี True Money Wallet อีกหนึ่งแอปนะครับ ติดตามได้ในแอปพลิเคชันต่อไปใน